วางถังนี้ก่อนแล้วผมเนี่ยมันก็จะกัดกินไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมจากวันนี้เนี่ยเสามันก็แบบค่อยๆหายไปเรื่อยๆเลยนะครับดูดิโอ้โห เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราไป killer เกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมเราก็มี mod จะมาเล่นกันนะครับก็จะเป็นแบบว่าถังน้ำมหาภัยนะครับดูดิโอ้โหมีอะไรเพียบเลยนะครับผมมาเอาเป็นว่าเรามาเริ่มจากอย่างแรกเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นแบบ Apocalypse Bucket นะครับผมมาเฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนเป็นถังเปล่าวะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราคลิกขวาดูแล้วกันนะครับจากวันนี้คลิกขวาไปดิครับผมอ่ะทีนี้นะฮะเราก็จะได้เอฟเฟกต์มานะครับโอ้โหดูดิ speed เนี่ยผม strength อะไรพวกเนี้ยได้แบบเยอะมากเลยนะครับก็อันนี้มันเป็นแบบเอาไว้ buff ตัวเองนี่หว่าคุณผู้ชมมันยังไม่ใช่ถังน้ำภัยพิบัตินะครับเดี๋ยวลองเป็นอะไรเดี๋ยวนี่ดีกว่า paint bucket นะครับผมมาสีชมพูเลยฮะเจ้านี้เดี๋ยวเราใส่ไปตรงไหนดีครับเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับผมมา3 2 1วางไปดีครับเจ้านี้นี่มันก็จะเป็นสีชมพูนะครับซึ่งมันค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นเหมือนแบบกรดเลยอะแบบค่อยๆกัดกินพื้นไปเรื่อยๆครับเห็นปะเนี่ยคุณผู้ชมมันเห็นเหมืองแล้วอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยจู่ๆพื้นมันค่อยๆยุบนะครับโอ้โหเจ้าวันนี้น้องหมูตกลงมาครับโอ้โหคุณผู้ชมมันเร็วมากเลยอะเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่วะเนี่ยเหมือนเป็นแบบไวรัสเลยนะครับผมโอ้โหดูดิพื้นยุบเป็นหลุมเลยครับแล้วถ้าแบบเรายืนอยู่เราจะเจ็บปะเอาล่ะเป็น survival นะครับเจ้าวันนี้เนี่ยโอ้โหตกมาเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โหผู้ชมดูดิบล็อกหายไปแบบเพียบเลยเห็นปะจากแม่น้ำนะครับก็คือหายวับเลยโอ้โหตอนนี้คือแบบค่อยๆทยอยตกกันไปเรื่อยๆแล้วนะครับดูดิเหมืองแบบโดนกัดกินไปเรื่อยๆเฮ้ย skeleton สวัสดีครับโดนโผล่มาเลยนะฮะเจ้านี้เนี่ยแล้วก็ไม่นะครับโอ้โหเหมือนมันโหลดไม่ทันแล้วอะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมมันจะตกโลกแล้วครับนี่มัน The Void แล้วนี่หว่าไม่นะจอบจะตกโลกครับโอ้โหมันกัดกินเร็วขนาดเนี้ยรีบหนีรีบหนีหนีทันปะวะโอ้โหผู้ชมจังหวะนี้น้องหมูเริ่มตกไปแล้วนะครับถังน้ำมหาภัยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเป็นครีเอทีฟก่อนแล้วกันปึ๊บคุณผู้ชมดูดิอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมืองที่แบบมันโหลดไม่ทันนะฮะคือมันเห็นทะลุเลยอะโหดมากๆคุณผู้ชมโดนกัดกินไปเรื่อยๆเลยครับอันนี้จริงน่าจะเป็นเหมือนแบบน้ำกรดนะเนี่ยโอ้โหดูดิกัดกินมาเรื่อยๆเลยครับซึ่งเริ่มแหลกแล้วนะครับโอ้โหผู้ชมหลุมแบบยังใหญ่อะใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะโอ้โห monster ก็คือแบบค่อยๆตกไปแล้วนะครับผมเอาว่ารีบหนีจากตรงนี้ดีกว่าไม่งั้นเครื่องแหลกแย่เลยฮะเหมือนหนีจากภัยพิบัติอะคุณผู้ชมคือถ้าเราหนีมาตรงนี้มันจะไม่โหลดใช่ปะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มลื่นขึ้นแล้วฮะอย่างต่อไปเอาเป็นนี้ดีกว่า fire bucket นะครับหรือแบบเป็นถังไฟอย่างนั้นเหรอแต่เป็นสีเขียวนะฮะเดี๋ยวลองวางดูแล้วกันจากวันนี้ปุ๊บนี่ก็จะเป็นไฟสีเขียวนะครับซึ่งอ๋อนี่มันจะค่อยๆไหม้ออกมานะครับซึ่งก็นะมันไหม้อยู่บนน้ำได้ด้วยเหรอคุณผู้ชมดูดิแล้วมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะเดี๋ยวลองไป survival ดูนะครับมันจะไหม้หรือเปล่าเฮ้ยมันก็ไม่เผาตัวเรานี่หว่าคืออะไรเนี่ยเป็นไฟที่แบบขยายไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ทำร้ายนะฮะผมไปมันจะไปได้กว่านี้อีกปะเนี่ยไฟที่แบบว่าไหม้ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไม่เห็นจะไหม้อะไรเลยสักอย่างนะครับแล้วดูใต้น้ำอ่ะนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเอาล่ะอย่างต่อไปลองเป็นอันนี้แล้วกันฮะ frozen นะครับหรือแบบน้ำแข็งนะครับผมวางไปฮะนี่มันก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับผมแล้วก็นี่มันค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็งนะครับเอ้าแล้วก็แค่เนี้ยนะแล้วถ้าผมวางตรงน้ำล่ะมันจะขยายหรือเปล่าฮะวางไปตรงนี้นะครับผมปุ๊บขยายหรือเปล่าขยายหรือเปล่าเนี่ยวางไว้เยอะเลยครับเฮ้ยผู้ชมเหมือนมันไม่ขยายกันเป็นน้ำแข็งเลยว่ะหรือว่าเพราะมันอยู่ข้างๆไฟวะอันนี้ไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวนะถ้าเรามาวางที่ตรงนี้ล่ะครับนี่อันนี้เป็น forest ปกติเนี่ยครับผมเอาล่ะนี่ก็จะค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็งนะครับอ้าวแล้วก็เนี่ยแค่เนี้ยนึกว่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้ครับผมอย่างต่อไปครับผมก็จะเป็นวอยแล้วกันนี่ปุ๊บวางไปฮะก็จะเป็นบล็อกสีดำนะครับซึ่งมันจะขยายหรือเปล่าเอ้ยขยายออกมาข้างด้วยนะฮะเป็นบล็อกที่แบบดำแบบมิดเลยอ่ะผู้ชมดำโคตรนะฮะแล้วเราเข้าไปข้างในอ่ะฟึบเฮ้ยมันเป็นเหมือนแบบอยู่ในลาวาผู้ชมดูดิมันโดนไหม้นะฮะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะเป็น survival นะครับเจ้านี้ลงมาผมโอ้โห ไม่ใหญ่เลยครับไม่นะหนีออกมาผมโอ้ไม่ทันว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาจุดเริ่มครับอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมกลายเป็นตกโลกไปเลยอะเดี๋ยวเราจะออกยังไงวะเนี่ยวันนึงเคลียร์ทีบเนี่ยผมจุดเริ่มต้นของเรานะครับมันกลายเป็นพื้นที่ที่แบบน่ากลัวมากๆเลยนะคือแบบมันก็ยังกัดกินไปเรื่อยๆคุณผู้ชมโอ้โหแหลกจัดฮะดูดิทะลุเห็น monster ไปหมดเลยครับไม่นะเราต้องหนีออกมาให้ได้ครับผมแล้วถ้าเราวาง frozen ไว้ตรงนี้ล่ะอ่ะมันจะไหลลงมาหรือเปล่านะครับแบบไหลลงมาเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ยเอาเฮ้ยคุณผู้ชมวางแล้วแบบมันก็ค้างอ่ะเฮ้ยนี่ไงเริ่มขยายแล้วคุณผู้ชมเอาล่ะนี่กลายเป็น frozen จริงๆสักทีนะครับแบบกลายเป็นน้ำใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆแช่แข็งไปเรื่อยๆนะฮะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วถ้าเราไปวางใน Nether เนี่ยมันจะได้หรือเปล่าวะปกติ Nether เนี่ยมันจะวางน้ำไม่ได้ใช่ไหมล่ะฮะนี่ถึงเวลาลองแล้วครับผมจุดแล้วก็วางไปเลยครับจากวันนี้ไหนดูซิมา Nether แล้วนะครับเอ้าโดนขังอยู่ข้างในเหรอไม่เอาดิเนี่ยมาได้แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราวางเป็นอะไรดีอะ paint ไหมอยากรู้ว่ามันจะแบบกัดกินที่ Nether ด้วยหรือเปล่านะครับนี่ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับซึ่งนี่ไงเริ่มแล้วผมเริ่มกัดกินไปแล้วฮะโอ้โหและภูเขา netherrack ตรงนี้เนี่ยก็ค่อยๆหายไปนะครับโหโหดมากเลยนะแล้วถ้าเป็นแบบสึนามิล่ะสึนามิในแบบ Nether นะครับผมวางไปตรงนี้แล้วกันปึ๊บโหคุณผู้ชมดูดิคือสึนามิแบบกระจายออกมาเร็วมากเลยฮะ Nether ที่แบบเคยวางน้ำไม่ได้เนี่ยตอนนี้คือน้ำท่วมแล้วนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยดูดิไหลออกมาเร็วมากเลยฮะแล้วถ้ามันตกลงมาตรงนี้ล่ะเป็นบ่อลาวายักษ์นะครับผมน่าสนใจฮะโอ้โห piglin นี่คือแบบว่ายอยู่บนน้ำเลยครับผมเอาล่ะเริ่มซัดมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับผมน้ำลงมาถึงลาวาชั้นนี้นะครับนี่ไงก็จะเริ่มกลายเป็น obsidian นั่นเองฮะและนี่คือ Nether ที่แบบโดนคลื่นสึนามิซัดนะครับโอ้โหดูดิพื้นก็จะกลายเป็น obsidian ไปหมดเลยนะครับผมซึ่งหลังจากนี้เนี่ยน่าจะ lag แล้วแหละเดี๋ยวเราหนีไป The End ต่อดีกว่านะฮะเอาล่ะมาวางประตู The End กันดีกว่านะครับจากวันนี้เนี่ยเราจะไปป่วน Ender Dragon ครับผมเรียบร้อยนะครับจากวันนี้ warp ไปเลยไหนดูซิว่าแบบมันจะเละหรือเปล่านะครับวางถังนี้ก่อนแล้วผมเนี่ยมันก็จะกัดกินไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง monster แถวนี้เนี่ยจะรอดหรือเปล่านะครับรวมถึง Ender Dragon ด้วยนะครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมจากวันนี้เนี่ยเสามันก็แบบค่อยๆหายไปเรื่อยๆเลยนะครับดูดิโอ้โหมันโดนกัดกินมาแบบนี้เลยอ่ะมันจะเหลือด้านบนปะเนี่ยค่อยๆหายไปแล้วนะฮะ End Crystal มันก็จะลอยอยู่อย่างงี้ปะเฮ้ยผู้ชม End Crystal ก็โดนด้วยปะเนี่ยกลายเป็นสีชมพูไปเลยอ่ะแล้วมันก็ค้างอยู่แบบนี้เลยฮะโอ้โหเหมือนแบบเฮ้ยผู้ชมหายเร็วมากเลยอะดูดิ The End นะฮะผมพื้นที่กำลังค่อยๆหายไปฮะเสานี่แบบเหมือนโดนแทะไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็จะเหลือแค่ด้านบนนะครับผมเป็นแบบ End Crystal สีชมพูนั่นเองฮะมังกรมันจะมีที่อยู่ปะเนี่ยเหลือแต่แบบ End Crystal ลอยได้ครับผมเราบินลงมาดูซินี่ไม่เหลืออะไรแล้วฮะต่อไปก็คือตายครับผมเนี่ยมังกรมันก็จะบินลงมาตรงนี้นะครับซึ่งมันน่าจะงงว่าแบบพื้นที่มันหายไปไหนนะฮะดูดิเป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะเอาล่ะแล้วถ้าเรามาป่วนเมืองบ้างเลยครับมาอย่างแรกเราจะวางเป็นแบบ toxic แล้วกันนะครับนี่ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นน้ำสีเขียวๆนะครับแล้วก็มันก็จะขยายออกมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหดูดิไหนลองแช่ดูได้เจ็บหรือเปล่านะครับ game mode survival นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวมีซอมบี้เกิดด้วยเหรอแต่ว่าน้ำ toxic เนี่ยมันทำให้ซอมบี้เกิดนะฮะและยังไม่พอนะครับผมเป็นซอมบี้แบบใส่หมวกเพชรด้วยอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมตอนนี้แบบความหิวเราหายไปแล้วฮะอ๋อคือแบบพอแช่น้ำเนี่ยมันโดน hunger นะครับผมโอ้โหเจ้าวันนี้หิวโซเลยฮะมาเรื่องเกียร์ทีบก่อนละกันโอ้โหเมืองนี่แบบโดนน้ำ toxic เนี่ยท่วมไปแล้วนะครับดูดิซอมบี้โผล่มาเพียบเลยอันตรายนะเนี่ยคืนนี้ก็ซัดอย่างไวเลยครับมาอย่างต่อไปเนี่ยครับผมเดี๋ยวลองเป็นแบบ paint แต่เป็นสีขาวบ้างดีกว่าอ่ะไหนดูซิถ้าเราวางตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับวางเข้าไปเนี่ยมันจะค่อยๆกัดกินนะครับแต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็นแค่แบบเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับผมก็จะแบบไม่อันตรายเท่าสีชมพูนะจากตึกสีดำเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวให้หมดเลยนะครับแล้วถ้าเป็น black hole เลยครับผมนี่จะเป็น black hole นะครับซึ่งวางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยเอาตรงนี้เลยแล้วกันเนาะบนรถครับผมวางไป ก็จะเป็นแบบเฮ้ย texture มันไม่โหลดด้วยอ่ะแล้วก็แบบเหมือนมันค่อยๆดูดสิ่งรอบตัวเข้ามานะครับนี่ไงโหเจ้านี้รถค่อยๆหายไปแล้วครับอันนี้จะเป็นรถบัสเนี่ยครับผมนี่ดูดิค่อยๆดูดแล้วโอ้โหขนาดซอมบี้ยังโดนเลยฮะโอ้ยดูดแรงมากครับผมตอนนี้นี่คือแบบพื้นหายแล้วนะครับดูดิขนาดน้ำยังโดนอ่ะมันน่าจะกลายเป็นหลุมใหญ่เรื่อยๆนะผมว่าโอ้ยได้โอ้โหเข้าไปอยู่ใกล้ไม่ได้เลยครับแล้วก็โดนดูดเหมือนกันนะแล้วก็ตึกนี้เนี่ยมาโดนเปลี่ยนเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดแล้วนะครับดูดิโอ้โหไหลแบบเร็วมากเลยอะจากตึกสีนะครับกลายเป็นสีขาวไปหมดเลยอะไรวะเนี่ยและตึกนี้ก็กลายเป็นสีขาวไปแล้วนะครับโอ้โหดูดิขยายโคตรไวครับผมแต่ตอนนี้ lag จะจัดเลยคือแบบน้ำก็ท่วมใช่ไหม black hole ก็ดูดนะฮะแล้วถ้าเป็นสึนามิตรงนี้ล่ะสึนามิจากด้านบนเนี่ยครับผมมันจะแบบน้ำท่วมเร็วแค่ไหนนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวมันนิ่งเลยว่ะผู้ชมทำไมมันนิ่งเงี้ยหรือต้องวางไว้ตรงนี้วะเดี๋ยวลองวางใหม่นะครับผมแบบนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่าแต่ผมว่ามันอาจจะ lag ว่ะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเยอะมากเลยแต่วันนี้คือ lag จริงฮะทุกอย่างค้างไปหมดแล้วคุณผู้ชมไม่นะวันนี้มัน lag ขนาดนี้เลยเหรอเอาล่ะนี่ก็จะเป็นโลกที่แบบเวอร์ชันที่ยังไม่ถูกทำลายนะฮะมาเดี๋ยวขอลองสักหน่อยละกันนะถ้าแบบระวาง black hole ไว้สักตรงนี้ละกันครับผมไหนดูซิว่ามันจะดูดขนาดไหนนะครับนี่วางเข้าไปฮะเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบไม่มีอะไรเว้ยมันจะค่อยๆหายไปทีละชั้นโหเจ้านี่วัวโดนแล้วนะฮะเฮ้ยแต่ผมสงสัยว่าถ้า texture มันโหลดเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันเป็นดำชมพูก็คือ texture มันไม่โหลดอะแต่ว่าตอนนี้นะครับภูเขาเนี่ยเริ่มหายไปแล้วนะครับผมโหดูดิเริ่มแหว่งขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะเจ้าวัวข้างนี้จะโดนหรือเปล่าเฮ้ยคุณผู้ชมเริ่มโดนดูดเข้ามาแล้วว่ะดูดิโหสามตัวนี้เริ่มโดนแล้วฮะเหลือตัวเนี้ยโดนได้ป่ะอุ้ยโดนแล้วคุณผู้ชมมันแรงขึ้นเรื่อยๆเลยอะว่าเราควรรีบหนีนะฮะเราแบบไม่ควรอยู่ใกล้มันนะครับผมว่าไอ้ความ lag เนี่ยมาจากไอ้ black hole นี่แหละกระตุกยับเลยคุณผู้ชมแล้วถ้าเป็นพวก monster เนี่ยจะตายหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวเราวาง creeper เข้าไปแล้วกันครับเจ้านี้วางเข้าไปนะครับแบบเยอะๆเลยอะเอาล่ะแล้วก็เอาเป็นอะไรดีวะ iron golem แล้วกันเฮ้ยผู้ชมโดนดูดยับๆเลยครับแป๊บนึงอยากลองเอาเป็นแบบซัก giant แล้วกันมาโอ้โหเหมือนมันจะ lag เกินไปนะครับดูดนี้แรงก็ไม่พอเนี่ยมันยังดูดทรัพยากรคอมอีกนะครับดูดิคือมันเหมือนลื่นนะเว้ยคุณผู้ชมแต่แบบมันกระตุกยับเลยอะตอนเนี้ยไม่นะอ๋อผมรู้แล้ว texture มันไม่โหลดเพราะแบบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอถ้าดูดีเนี่ยมันจะกลายเป็นบล็อกอื่นเรื่อยๆเลยนะฮะแต่ว่าอยากลองอีกอย่างว่ะคุณผู้ชมถ้าเป็นสึนามิแบบท่วมตรงภูเขานี้มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมาสึนามิท่วมโลกครับผมจัดไป1ถังก็พอนะครับโอ้โหดูดิกระจายอย่างรวดเร็วนะครับความเร็วนี่แบบไวอย่างกับ The Flash นะฮะดูดิแป๊บเดียวนี่คือท่วมมาขนาดนี้แล้วฮะแล้วมันก็จะเริ่มปกคลุมไปเรื่อยๆนะครับพวก monster นี่ก็แบบอย่างวัวนี่ก็จะโดนซัดไปเลยเปล่าวะปึ๊บนี่โดนวัวแล้วนะครับปึ๊บนี่วัวก็จะโดนซัดแล้วก็มันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ ไอ้เจ้าพวกแกะมันก็จะลอยอยู่แบบนั้นนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเข้ามาครับผมเข้ามาฮะจากป่าตรงนี้เนี่ยก็จะจมอยู่ใต้น้ำเลยนะครับไหนดูข้างในซินี่วิวเมื่อจะเป็นแบบนี้นะครับผมเอาชีวิตรอดในสึนามิอะไรอย่างเงี้ยโดนซัดไปหมดเลยนะฮะแล้วถ้าวางไฟไว้ตรงนี้แหละครับมันจะสู้กลับหรือเปล่าเนี่ยครับผมเขาเรียกว่าสึนามิเนี่ยสู้ชีวิตนะครับแต่ไฟนี่สู้กลับครับผมเอาล่ะจากวันนี้กำลังไหม้เลยนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไหนเนี่ยมันจะชนะนะครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมจะปะทะกันแล้วนะครับจากวันนี้เนี่ยโดนเข้าไปนะครับเอ้ยเดี๋ยวจริงๆเหมือนมันจุ่มมาแล้วใช่ปะว่ะคุณผู้ชมเหมือนไฟมันจะไม่ดับด้วยนะฮะมันไฟอะไรวะเนี่ยมันไม่ไหม้คนด้วยนะครับโดนน้ำก็ไม่ดับด้วยนะครับผมเป็นไฟที่สุดยอดไปเลยว่ะเนี่ย game mode survival นะครับดูดิเห็นปะไม่เป็นไรเลยกับไอ้ไฟนี้นะครับเอ้ยมันตกลงมาด้วยเหรออ๋อคือแบบตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบไม่โดนน้ำท่วมนะครับผมดูดิเนี่ยสามารถขุดบล็อกอะไรได้ปกติเลยนะฮะไม่โดนไหม้ด้วยนะครับผมเฮ้ยแจ๋วว่ะเราสามารถเอาชีวิตรอดในน้ำท่วมได้ด้วยไฟนี้ครับผมโอ้โห ตอนนี้นี่คือเขียวไปหมดแล้วนะฮะหน้าจอเราเนี่ยออกมาดีกว่าคุณผู้ชมไม่เยอะจะจัดนะครับเราสึนามิเนี่ยมาถล่มเมืองซะหน่อยดีกว่านะครับผมมาเอาไปตรงไหนดีนะอันนี้จะเป็นโลกที่แบบก่อนโดนทำลายนะครับผมวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันครับโจนี้สึนามิพุ่งมาแล้วครับโอ้โหก็จะเป็นการจำลองนะครับว่าถ้าเมืองของเราเนี่ยโดนสึนามิบุกมันจะเป็นยังไงนะเฮ้ยนะมีปลาหมึกด้วยเหรอจู่ๆปลาหมึกก็ summon มาเฉยเลยฮะอะไรวะเนี่ยแต่วันนี้นะฮะเมืองกำลังโดนถล่มแล้วนะครับผมด้วยสึนามิขนาดใหญ่นั่นเองดูดิอันนี้ก็จะเป็นแบบจุดใจกลางปะกำลังโดนแล้วฮะโอ้โหน้ำไหลมาแบบนี้เลยนะฮะเอ้ยเจ้าแก่โดนซัดครับโอ้โหน่าสงสารว่ะโอ้โหตอนนี้กลายเป็นเมืองที่แบบโดนจมอยู่ใต้ทะเลแล้วคุณผู้ชมดูดิมีปลาหมึกโผล่มาเต็มเลยนะฮะแล้วก็อันนี้คือแบบสูงสุดของตึกแล้วนะดูดิคุณผู้ชมเหลือแค่ดาดฟ้าให้ยืนแล้วฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหลือแค่แบบไม่กี่ชั้นเองนะครับผมเป็นอะไรที่แบบสุดยอดไปเลยฮะท่วมอะไรขนาดนั้นนะเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่น mod ด่านถังน้ำภัยพิบัตินี้นะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถโหลดไปเล่นได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ